เดี๋ยวให้พี่ช่วยเล่าให้หน่อยค่ะว่าช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมาประสบปัญหาวิกฤตยังไงบ้าง
อ่า หนักอึ้งสำหรับเจ้าของกิจการครับเพราะว่าเราจ่ายค่าเช่าที่ทุกเดือนเขาไม่ได้ลดให้เราเลยแล้วก็พนักงานเนี่ยเราต้องคอยช่วยเหลือเขาทุกๆเดือนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ พนักงานนี่คือไม่ได้มีให้เอาออก
เออเอาออกเป็นบางคนนะครับแต่คนแต่แต่ส่วนมากยังอยู่ไงเพราะว่าทุกคนหวังว่ามันจะได้เปิด
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปิดนาน
อ่าฮะอ่าฮะใช่
เจ้าของร้านก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องนานเป็นเป็นขนาดนี้ใช่ครับ
ต้องนานเป็นปี สองปีขนาดนี้
ถูกเราก็เลยให้เขาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนบางทีมันก็จะมีข่าวโคมลอยมาว่าเดี๋ยวจะได้เปิดแล้วนะเดี๋ยวจะได้เปิดแล้วอ่ะเราก็ลุ้น
อ่าใช่ใช่ อืม
สุดท้ายก็ไม่ได้เปิดมันก็นานยาวมันใช่
ก็ยาวจนมาถึงทุกวันนี้แต่ช่วงที่ปิดตอนนั้นคือเราลดเงินเดือนหรือว่าจ่ายเต็มคะพี่
ถูกต้องครับ จ่ายครึ่งหนึ่งทุกคนครับแต่ค่าเช่าที่ไม่ลด
จ่ายครึ่งหนึ่งทุกคน อ๋อแต่ค่าเช่าที่ไม่ลดแต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงลูกน้อง
<laughs> ใช่ ถูกต้องครับ
อืม แล้วเขาอยู่ได้ไหมลดครึ่งหนึ่ง
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับอยู่ได้แบบประหยัดประหยัดแต่จริงๆแล้วเขาก็ต้องหาจ็อบนอกเขาทำอะครับแต่แต่แต่
อืม
คือเขาก็น่าจะทำอะไรกันลำบากเพราะเขาพักที่นี่เขาก็ไม่ได้มีรถเดินทางอะไรกันอยู่แล้วไงส่วนมากก็จะ
อ๋อเพราะว่าทำงานที่นี่คือก็กินอยู่ที่นี่พร้อมเลยพักที่นี่พร้อม
ใช่ เราก็ยังออกค่าใช้จ่ายในการทำครัวให้แต่ว่าร้านปิดนะ
อ่าค่ะ
ก็คือเลี้ยงเลี้ยงดูช่วยเหลือเขา
ก็เหมือนกับว่าช่วยกันดูแลไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะทิ้งเขาไปเลยแล้วให้เขาไปหางานอื่น
มันอยู่บนความลุ้นว่าจะได้เปิดเพราะข่าวมันมาบ่อยๆเราก็เลยที่จะเลี้ยงลูกน้องเอาไว้แต่ถ้าเขาบอกเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องปิดสองปีปีหนึ่งนะกี่เดือนกี่เดือน
อืม มันมาบ่อยใช่ว่าจะได้เปิดจะได้เปิด อืม อ่าอ่าถ้าเขาบอกแบบนั้น
อันนั้นเราอาจจะต้องให้ลูกน้องกลับบ้าน
อืมก็ว่าไปอย่างอืม
ใช่ครับ
ช่วงนั้นทางร้านกับลูกน้องหารายได้อย่างอื่นไหมพี่ เพราะว่าธุรกิจกลางคืนมันเปิดไม่ได้เลย
จากสถานจากสถานบันเทิงกลายเป็นร้านส้มตำแต่เป็นร้านส้มตำที่ไม่มีคนเพราะว่า
มันไม่มีหน้าร้านนั่ง
มันปิดเร็วใช่แล้วแล้วก็เราไม่เราไม่ได้ขายลงแก๊ปอะไรด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มัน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 ยาก
มันก็ ยากอยู่ก็ต้องประคับประคองเอา
ใช่ครับ
หนี้สินก็น่าจะเยอะเงินเก็บนี่คือร่อยหรอเราต้องกู้มาเพิ่ม
ก็ ใช่ครับเอามาหมุนครับ
ต้องเอามาหมุนใช่ไหมคะในช่วงที่แบบว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ถูกต้องต้องต้องหาเงินหมุนคือทุนสำรองเรามันมีอยู่แล้วแต่เราไม่ได้สำรองมาแบบเป็นปีๆอย่างนี้ไงพี่นึกออกปะ
อ่าอ่าอ่าใช่
เราสำรองไม่ไม่ได้เยอะเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายในร้านมันก็เยอะมาก
อื
แล้ว
ม
จัดจัดหนักสักเกือบสองปีเลยอย่างเงี้ยขาดทุนเป็นล้านครับ
อืม ค่ะมาช่วงเนี้ยรัฐบาลค่าให้เปิดแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างคะที่ร้าน
ลูกค้าน้อยครับ
น้อย
น้อยมาก
มากเลย
เอ่อต่ำกว่าเอ่อห้าสิบคิดต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราเคยมีอะครับ
มากกว่าปกติ โอ้ต่ำกว่าห้าสิบเลยเหรอพี่
ใช่ศุกร์เสาร์อ่ะบางทีต้องเต็มถึงขนาดว่าโต๊ะไม่พอแล้วต้องเสริมโต๊ะ
อืม
อันนี้ศุกร์เสาร์ครึ่งร้านนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ วันธรรมดานี่ไม่ต้องมาพูดเลยพี่แหม่มวันธรรมดานี่เจ็ดโต๊ะห้าโต๊ะหกโต๊ะเจ็ดโต๊ะอยู่แต่อย่างเงี้ย
ด้วย อืมอืมแต่วันนี้มาร้านมีอยู่สองโต๊ะเองนะคะที่เข้ามา
<laughs> ก็ตามสภาพครับแล้วก็โดนสั่งปิดเร็วด้วย
นั่งกันอยู่สองคนสามคนปิดเที่ยงคืน
ใช่ห้าทุ่มครึ่งตำรวจมา
อืม
เคาะประตูบ้านแล้ว
แต่ว่าเขาก็จะมาตรวจพวกเอ่อสุขอนามัยการเว้นระยะห่างเจลแอลกอฮอล์มีการตรวจ
ใช่ครับ ถูกต้อง คือสถานประกอบการอ่ะ
ตามกฎ
เราไปตั้งกฎอะไรมันมากเนี่ยคนมันก็ไม่ได้อยากเที่ยวแล้วแต่เราไม่ทำไม่ได้เพราะมันคือมาตรการของรัฐเนี่ยครับ
ค่ะ อื
มันก็กลายเหมือนว่า
ม
เข้ามาร้านเราก็ต้องตรวจ ดี ที เค ตรวจพนักงานลูกค้าต้องแยงโดนแยงจมูกสมมติลูกค้าประจำใช่ไหมเขามาเที่ยวบ่อยๆเงี้ยเขาโดนแยงทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อืม ค่ะ อ่ามันก็ไม่ไหว
พี่แหม่มว่าจมูกเขาพุน
ทุกวันใช่
<laughs> เออ
แหม่มยังไม่ยังทุกวันเลยอาทิตย์หนึ่งก็อย่างดีแค่ครั้งเดียว
เออใช่
อืม แล้วข้าวของตอนนี้แพง ราคา มีลดลงไหมแล้ว
ราคาเราไม่เพิ่มต้นทุนเราสูงขึ้นแต่เราไม่สามารถขายของปปปริมาณเราเท่าเดิมครับ
ปริมาณ เท่าเดิม
ปริมาณเราเท่าเดิมเลยไม่ลด
แต่ลดกำไร
กำไรเหลือน้อยลงเพราะต้นทุนสูงขึ้น
อืม
ราคาที่เราขายให้ลูกค้าก็คือเท่าเดิมตอนนี้ แถมยังทำโปรด้วยทำโปรโมชั่นเพื่อใช่เพื่อให้ดึงลูกค้ามา
อ๋อจัดโปร
ขายยอมขายถูกลงเพื่อให้ลูกค้ามาแต่สุดท้ายก็ยัง คนมันไม่มีเงินจะเที่ยวอะครับ
มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอะถ้าสมมุติว่าเปิดไปแบบนี้สัก
เศรษฐกิจแบบนี้
เดือนหนึ่งแล้วมันยังเป็นแบบนี้ค่ะมันยังนิ่งอย่างเงี้ยนี่เพิ่งเปิดมาก็นิ่งแล้วนะ แทนที่คนจะแบบว่าเหมือนคนมันอั้นอะอั้นที่ไม่ได้เที่ยวกลางคืนอะไม่ได้ไปนั่งฟังเพลง
ลุ้นอย่างเดียวพี่แหม่ม
อืม
ลุ้น เราให้ให้ให้เจ้าของธุรกิจไปเลิกทำแล้วไปทำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้สิ่งที่เราลงทุนเงินหน้าตักที่เรามีทั้งชีวิตเราเก็บมาเปิดร้านแบบนี้ เราก็ต้องหวังว่ามันจะเป็นผลกำไรเราในอนาคตต่อยอด แต่จะให้เราเลิกทำอย่างนี้แล้วไปทำอย่างอื่นมันก็คงจะยากครับ
อืม แต่มันก็เป็นอะไรที่มันลุ้นยากมากนะพี่นี่เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันเอง
ใช่ คือ พี่แม่ผมคิดเอาว่าสมมุติว่าไม่มีสถานครับสมมุติว่าคนกลางคืนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานบันเทิง นักลงนักร้อง everything ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนคืนถ้าไม่มีถ้าเขาไม่ได้ทำงานตรงเนี้ยแล้วเขาไปทำงานกลางวันในขณะที่เศรษฐกิจแย่
อ่า
ค่าแรงไม่ได้ขึ้นแล้ว
ใช่
โรงงานบริษัทพากันเจ๊ง
พากันเจ๊งปิดอืม
คำถามคือเขาจะไปอยู่ที่ไหนกัน
อืม
ขายของตามตลาดเหรอเอาทุนที่ไหน
มันไม่มีอะไรมารองรับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
มันมันก็ มันก็กลายเป็นไปไปบีบรัดให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปกว่าเดิม
แล้วอย่างนักร้องเงี้ยดนตรีอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาคิดเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะเขาจะมีเรทเป็นชั่วโมง
ก็ค่าตัวชั่วโมงครึ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือราคาลดลงไหมหรือว่าเท่าเดิม
เราไม่ลด เอ่อที่อื่นผมไม่รู้แต่ที่นี่ไม่ลดครับ
อืมเราก็ช่วยให้เขา
เราให้นักร้องนักร้องเขาเล่นปกติแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะต้องมีลดจำนวนต่อวันลงวันหนึ่งแต่ก่อนผมมีสามวงอันนี้จะเหลือวงเดียว
อ๋อลดวงล
ปกติที่นี่มีดีเจ
งอืม
ผมก็ไม่จ้างดีเจแล้วผมก็เปิดเองเลย
อ
คือประหืยัดค่าใช้จ่ายเราเราเอาพนักงานเราอยู่ให้ได้ก่อน
ม อืม ก็ คืออะไรที่เราสามารถทำเองได้ save cost ได้ก็เอาประคับประคองให้คนในร้านให้อยู่รอดไปดีกว่าแบบว่าไปกันไม่ไหวแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไป
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แบบนี้ดีกว่าถูกไหมคะอืม
อืม
โอเคแล้วอย่าง ร้านนี้เปิดช่วงกี่โมงถึงกี่โมงอะคะพี่
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมเปิดตั้งสองทุ่มทุ่มหนึ่งผมเปิดปิด
สองทุ่ม
ดึกๆหน่อย
เที่ยง คืนตีหนึ่ง
อัน until late อ่ะ
ใช่ไหมเมื่อก่อนมันเขาห้าเขาเมื่อก่อนเขาให้ไม่เกินตีหนึ่งประมาณนี้อะเนาะ
อ่ะก็ว่ากันไป อ่าประมาณนั้นครับแต่ถ้าเป็นสมัยนี้เรื่องจากเวลาเราปิดเร็วขึ้นเราก็ต้องเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นครับ
ห้าทุ่ม เปิดเร็วหน่อย
เปิดเร็วไปก็เท่านั้นแต่แต่เราก็ลุ้นไงว่าเปิดเปิดเร็วให้ลูกค้าได้รู้นะว่าเออเปิดเร็วแล้วนะเผื่อจะมาเที่ยวเร็วขึ้น
ว่าเปิดแล้ว อ่าอ่า
ก็ก็ต้องลองสู้กันไป
ก็ต้องลองอดทนกันไป
ใช่ครับ
แล้ว พนักงานน้องๆที่ทำ พี อง พี อาร์ ก็คือก็ยังเท่าเดิม แล้วเขาจะได้เหรอ
ลด
คือเขาไม่ได้มีเงินเดือนใช่ไหม
ไม่ถึง น้องๆ พี อาร์ ใช่ไหมครับไม่มีเงินเดือนครับ
ใช่เขา เออแล้ววันนี้เห็นมีอยู่สองโต๊ะแล้ว มันจะพอเหรอ
ก็มันก็กลับมาเหมือนเดิมอะพี่แหม่มถ้าพวกเขาไม่สู้แล้วเขาจะทำงานอะไรกันคือพวกเนี้ยเขามีภาระที่บ้านคือ เขาไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้
อืม
เขาเลยส่งเงินในที่บ้านเยอะๆได้สมัยก่อนให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะสร้างบ้านซื้อรถให้พ่อให้แม่ส่งให้ลูก
อ่าใช่ใช่ อืม
แต่ณตอนเนี้ยจะให้เขาไปทำงานอย่างอื่นเขาคงภาระที่เขาเคยสร้างเอาไว้นึกออกไหม
อืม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 
ให้เขาไปทำงานกลางวันมันก็ไม่พอ เด็กๆก็เลยก็ต้องก็ต้องลุ้นกันเอาในแต่ละวันว่าได้ไหม
มีแม่บางคนไม่ได้เลย
โอ้เยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหมคะแล้วงี้จะ
มีทุกวันนะพี่แม่ม
ทำไงอ่ะได้ฟังเขามาเล่าแบบปรับทุกข์ไหมว่าจะยังไงดีเพราะบางคนอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้สักสามวันอะไรอย่างเงี้ยมันรายค่าใช้จ่ายมันไม่
คือ
cover
คือเขาก็ต้องไปรับงานอย่างอื่นเอา
อืมก็ต้องไปหารายได้เสริมเอา
ใช่ครับ
อืม
ส่วนมากตอนเนี้ย โควิดเนี่ยมันทำให้อะไรหลายๆอย่างเปลี่ยน พี อาร์ ลดน้อยลงจากสมัยก่อนผมมีพนักงาน พี อาร์ เยอะมากนะครับแต่ไม่ขอขออนุญาตไม่บอกจำนวนเนาะแต่ตอนนี้มันลดน้อยลง
ใช่อ่าอืม มันน่าจะลดทุกที่เลยนะ
ลดไม่เหลือ เป็นทุกที่ครับ
ใช่เป็นทุกที่
แล้วที่สำคัญก็คือเด็กๆจะต้องดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศบ้าง
อ่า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 ใช่ไปหารายได้
ไปทำงานที่ตัวเองไม่ ไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากทำบ้างเพื่อหาเงินไปจุนเจือครอบครัวมันก็กลายเป็น
อืมอืมอืม
โควิดมันไม่ได้ทำให้คนปรับตัวนะพี่แหม่ม แต่ผมกำลังมองว่ามันทำให้สังคมแย่ลง
อืม อืมค่ะ
เพราะทุกคนต้องหาเงินพอมันการหาเงินยากขึ้นความเห็นแก่ตัวคนมากขึ้น
อืม
คนหาเงินเพราะความจำเป็นอาชญากรรมมากขึ้น
อ่าค่ะ
ผู้หญิงจะต้องไปทำงานในสิ่งที่ตัวเอง
อืม
ไม่อยากทำ
ไม่อยากทำ
ไม่พอคือชีวิตครอบครัว ความเป็นแฟนกันก็ต้องเลิกลาล้างลากันไป
อืมก็ต้องเลิกลากันอ่าเข้าใจ
เด็กก็ต้องกำพร้ามากขึ้นมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยครับ
อืมบางที ก็ไม่ได้เรียนก็มีนะค่าเทอมก็ไม่ได้จ่าย
ใช่ ใครบอกโควิดทุกคนต้องปรับตัวผมไม่จริงครับ
อ่า
ไม่จริงเลย
มันปรับตัวยากเพราะว่ามันไม่มีอะไรมารองรับแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขา
คือถ้ามันรอบเดียวไงพี่แหม่มถ้ามันรอบเดียวแล้วมันจบอ่ะ
อ่า
แต่นี้มันไม่ใช่ครับมันสามสี่รอบใช่
มันหลายรอบ อืมแล้วเรามองยังไงกับที่เขามองว่าธุรกิจตอนกลางคืนอ่ะมันทำให้ทุกอย่างแบบ แพร่กระจายแพร่เชื้อโรคนู่นนี่นั่น
ผมตั้งคำถามว่า ธุรกิจกลางคืนโดนปิดก่อนเปิดทีหลังแต่ธุรกิจกลางคืนอยากจะให้รัฐ อนุญาตให้เปิดธุรกิจกลางคืนยอมที่จะทำทุกอย่างเป๊ะมีมาตรการที่ดีที่ดีกว่ากลางวันบางอย่างด้วย
อืม อืม
อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
อืมเข้าใจ
แล้วถ้าคุณโทษธุรกิจกลางคืนงั้นถามว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส
อ่าใช่
คนที่มันแน่นๆกันเนี้ย
คนเยอะ อืม
สุดท้าย ปิดธุรกิจกลางคืนไปก็ยังติดเยอะอยู่เหมือนเดิม
อื
ถูกไหม
มอืม
เออแล้วคุณก็มาโทษธุรกิจกลางคืน
อื
หมายความว่าไง
ม
มันไม่ใช่แบบนั้น
เราก็รู้สึกเฟลน้อยว่าทำไมต้องโทษคนที่ทำงานกลางคืนธุรกิจกลางคืน
ใช่อย่าอย่าเอาตาบาปมาให้คนกลางคืน
แทนที่จะช่วยกันมากกว่าซึ่งคนที่ทำงานธุรกิจกลางคืนนะเขาก็ช่วยอยู่แล้วเขาก็ช่วย save เขาก็ช่วยป้องกันเท่าที่
ต้อง ถูก
กลางวันทำนั่นแหละ
ใช่
ไม่ได้ต่างกันเลยแต่แค่เปลี่ยนกลางวันกับกลางคืน
ถูกต้อง บางทีอ่ะพนักงานเราไม่ได้ติดพี่แหม่ม
อืม
แต่คนกลางวัน
ลูกค้าก็มี
เออคนกลางวันที่ไปเที่ยวแบบเนี้ยเขาเอาเชื้อมาแพร่เรา
ใช่ อืม
ทั้งๆที่เราอ่ะเราตรวจของเราทุกวันเราไม่มีพนักงานติด
เพราะเราไม่ค่อยจริงๆแล้วคนทำงานคืนเขาจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะเพราะว่ากลางวันเขานอนแล้วเขาก็มาที่ทำงานแต่ว่าคนที่กลางวันจะต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็จะ
ใช่ใช่ครับใช่ ถูกต้องกลางคนกลางคืนคือตื่นมาเขาก็อาบน้ำแต่งตัวเขาทำงานเข้าร้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนกลางคืนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนหรอกตอนกลางวันนะผมกล้าพูดได้เลยเพราะ
ใช่ถูกใช่เขาไม่ค่อยไปเที่ยวไหนกว่าจะตื่นมันก็บ่ายจะเย็น
เออกว่าจะแดดเนี่ยจะหน้าสดอีกไหนโอไม่ไหวแต่กลางคืนมันมัน
ใช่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  อืม
ก็แล้วแต่คนมองเนาะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เท่าเทียมกันภาษีเราก็เสียเหมือนกันแต่ว่าสิทธิประโยชน์หรือว่าการช่วยเหลือการดูแลที่รัฐควรจะจัดสรรมันก็ไม่ได้เข้าถึงกลุ่มคนทำงานกลางคืนเลย
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้อง แล้วกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างจากรัฐโอ้โหยากเย็นมาก
ยากมาก ใช่ไหม
สมัครอะไรแต่ละอย่างร้านผมเนี่ยโอ้โหรู้สึกท้อเลยทำไมทุกอย่างมันยากไปหมดเลยวะ
ขั้นตอนมันเยอะนะต้องส่งเอกสารนู่นนี่นั่นต้องมีบริษัททำอ่ะถ้ามีประกันสังคมแล้วบริษัทก็สามารถไปยื่นรับเงินคืนอะไรได้พวกนั้นอีก
เออเรากว่าจะรอ ใช่ปะ คือทำไมต่างประเทศเขาง่ายมากเลยคุณมีบัตรประชาชนใบเดียวพอจบ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย
เออ
เราแค่มองนี้ว่าประเทศอื่นเขาก็ประสบปัญหาเหมือนเราแต่เขามีวิธีการจัดการได้ดีกว่า
อืม อืมถูกต้องเจตนาเขาต้องการทำให้มันยากเพื่ออะไรมากกว่าเรามองนะจริงๆมันทำให้มันง่ายมากเลยนะพี่แม่
อืม น่าจะเห็นใจประชาชนมากกว่า
ถูกต้องครับ
ตัวเองเนาะ
ใช่
ได้โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยว
อย่างคุณน้ำผึ้งคือเป็นนักร้องที่นี่
ใช่ค่ะเป็นนักร้องประจำร้านมาหรอกค่ะ
ประจำร้านนานหรือยังคะ
ก็ นานไหมก็ไม่นานนะคะเพราะว่าหนูเพิ่งจะมาประจำการเลยค่ะ
อืม รายได้ย้อนกลับไปเมื่อก่อนโควิดต่อเดือนนี่คือ
ถ้า ถ้าก่อนโควิดต่อเดือนจะเยอะมากเพราะว่าทั้งค่าจ้างแล้วก็ทิปจากลูกค้า
ตอนนี้ อ่าอ่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้ก็มันเทียบไม่ได้พี่มัน
อืม
มันจะเท่าไหร่เขาเรียกว่า เศษหนึ่งส่วนสองอะไรนิดๆหน่อยๆแบบว่ามันไม่ได้เท่าเดิมอะค่ะ
อ่า
เพราะว่า
มันไม่สามารถบอกได้ว่าวันนี้เราจะได้หรือไม่ได้ถ้าตีเป็นรายเดือนก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ในแต่ละวันบางทีบางวันก็อาจจะไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่คือค่าจ้างได้อยู่แล้วแต่ไม่เท่าเดิม
เพราะว่าลดลดลดลง
ใช่
มันต้องเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
เจ้าของเจ้าของกิจการคือ
อ่า
ช่วยกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่แบบไหวเท่านี้หนูไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นไม่เหมือนเดิมเลย
อืม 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 ไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหมช่วงโควิดนั้นไม่ได้ร้องเลยทำอะไร
ใช่ ไม่ได้ร้องค่ะร้องไม่ได้เพราะว่าอาชีพกลางคืนคือปิดตายเลย
หารายได้พิเศษเสริมอย่างอื่นไหมเพราะว่าแหม่มเห็นบางคนก็ออกมาขายยำอะไรอย่างเงี้ยขายของการขายผลไม้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ใช่ ทำค่ะน้ำผึ้งทำน้ำผึ้งทำเพราะว่าไม่ทำมันก็
มันไม่มีรายได้เนาะ
ไม่มีรายได้ที่แบบมันอยู่ไม่ได้
เอาเรียกว่าเราก็ต้องดิ้นรน
ใช
ในทางที่เราทำได้
่ ทุกๆคนใช่ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่สายงานที่อยู่สายงานกลางคืนคือ
อ่า
ทำอะไรยากมาก
ปิดก่อนเปิดหลัง
ใช่ทำอะไรยากมากเพราะว่า เราโดนเราโดนตาหน้าว่าเราเป็นต้นเหตุ
อ่าอ่าอ่า ใช่
ของของเรื่องนี้ด้วย
ได้สิทธิประโยชน์ของรัฐบ้างไหมที่เขาช่วยเหลือเหมือนคนเราเสียภาษีเหมือนกันไง
จริงๆ
เราเสียเหมือนกันกับเขานะ
จริงๆเหมือนเขาบอกว่าจะได้แต่ก็ไม่ได้นะคะ
ด้วยข้อกฎมันดูยุ่งยากเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยแบบไม่เข้าเกณฑ์ของเขามันก็เลยเราไม่ได้
ใช่ แล้วหลายๆคนอ่ะคือแบบกว่าจะทำกว่าจะกรอกกว่าจะนู่นกว่าจะนี่คือมันมันไม่ทันคนอื่นเขาหรอกพี่
อ่า คือไม่ได้เลยสัก
แล้วได้จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ต้องอยู่ต้องประคองชีพด้วยตัวเอง
ใช้ทุนที่มีเก็บอยู่
ใช่จากจากทุนเก่าที่เราแบบสะสมจากการร้องเพลงมา
อ่า อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือว่างานนอกต่างๆใช้ใช้ใช้ค่ะแล้วก็หารายได้เสริมจากตรงนั้นเพราะว่า
อืมอืม
เราไม่เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับมาร้องอีกเมื่อไหร่
อื
ใช่เรา
ม
มันไม่มีแบบ
คือไอ้เงินที่มีอยู่ก็ค่อยๆใช้อย่างประหยัดแล้วก็หาเพิ่มเท่าที่เท่าที่จะหาได้
ใช่ ใช่ คือหาเพิ่มแต่ ได้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆพอทุกคน
มันแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ อืมอย่างน้อยเป็นค่าข้าวค่าน้ำมันนะ
พอต้องบอกว่าทุกคนหาพี่ ทุกคนหาพี่หาหนูหาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอ้าแล้วคนที่แล้วคนที่เราเขาจะมาซื้อเราหรืออะไรเงี้ยมันมันยากอ่ะเพราะหากันหมด
เออเออเออ ใช่บางทีคนมาซื้อเขาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดขายแพงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อ
ใช่อืมคือ เราก็อยากซื้อนะแต่คือเราไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
อืม ใช่ คืออย่าว่าแต่ว่าหาคนซื้อเลยบางทีคนขายเองอ่ะจะไปซื้อของมาทำอ่ะ
ใช่
ราคามันก็พุ่งน้ำมันแก๊ส
แพงมาก
คือขึ้นไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
มันทำให้เราขายของยากมากเลยนะ
ยากยากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม การลงทุนทำอะไรก็ต้องคิดเพราะว่ามันคือตัวเงินลงทุนไปแล้วมันจะได้กำไรหรือเปล่ามันจะขายได้ไหม
ใช่ ใช่ คือพูดง่ายๆว่าแบบ
อืม
ใช้คำว่าเจ๊งได้เลย
ใช่ไหม
เจ๊งเจ๊งกันแบบทุกคนคือรวยอยู่รวยอยู่อยู่อยู่มาเกิดอะไรแบบนี้คือ
อืมอืมอืม
วูบอะพี่คือแบบ
อืมไม่เคยเจอเนาะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเนาะปกติคนทำงานกลางคืนนี่โหเรื่องเงินนะใช้แบบ
ใช่ ข่าวฆ่าตัวตายไป ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มาแล้วสี่ห้าพันหมื่นหนึ่งอะคนกลางคืนค่ะใช่ช้อปปิ้งอืม
ใช่ ตื่นเช้าไปแล้วค่ะช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอันนี้เรื่องจริง
คืออันนี้อันนี้ก็เข้าใจเขาอะนะเพราะว่าเป็น
ค่ะ
งานที่หาเงินได้ง่ายอะเราก็ต้องใช้เช่นเส้นเสียงด้วยอะไรด้วย
ใช่ เราเราใช้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์
ใช่ อืม
หน้าตา รูปร่าง
อืม
คำพูดคำจาคือเราใช้หมดทุกอย่าง
ค่ะ อืม
มันรวบรวมอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่า
อืม
คือเราก็ต้องเราก็ต้องดำรงชีพเนาะพี่มันมันหาได้ทุกช่องทางแต่พอเวลาเรามาโดนปิดกั้นอะไรพวกเนี้ยคือเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราเจอใครไม่ได้
อืม อืม
เราออกไปไหนไม่ได้
อ่าใช่ใช่
ใช่
มันถูก <laughs> มันถูกกักขังบริเวณไว้หมดเลยนะกับเวลาด้วยเคอร์ฟิวอีกอ่าใช่
ใช่ค่ะ อึดอัดมากใช่ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือนักดนตรีนะคะนักดนตรีจริงๆเขาก็แค่ยืนเล่น
อืม อ่าใช่
ดนตรีแต่มันไม่มีที่ไหนให้เขาเล่นอ่ะพี่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันไม่มีเปิดเขาเขาห้ามให้นั่งกินได้อย่างเดียว
คือ ใช่ ห้ามค่ะจริงๆแล้ว
อืม
นั่งกินก็แทบแทบจะไม่ได้เลยนะตอนแรกๆที่แบบปิดหมดเลยอ่ะ
มัน เว้นระยะมากใช่แรกๆต้องซื้อกลับใช่ล็อกดาวน์ซื้อกลับบ้านอืม
ใช่ปะที่มันล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ คือแย่แย่มากแย่ทุกทุกทุกรูปแบบเลย
ค่ะทุกรูปแบบเนาะมาช่วงเนี้ยรัฐบาลให้เปิดได้แล้วมีดนตรีมีอะไรเงี้ยเพิ่งเปิดมาสองวันเป็นยังไงบ้าง
เริ่ม เริ่มรู้สึกดีเริ่มแบบใจชื้นขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเรา
จะได้กลับมาทำงานเหมือนเดิม
เรามีโอกาสและเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมแต่ถามว่า
อืม
หนึ่งถึงสองถึงสามวันเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนเดิมไหม มันก็ ยังได้ไม่เหมือนเดิมนะคะเหมือนเราเพิ่งเริ่มสตาร์ทเดินค่ะเหมือนเด็กที่เพิ่งเริ่มหัดเดินอ่ะพี่
อื ม
มันต้องเริ่มใหม่
ลูกค้าเข้า เมื่ออย่างเมื่อวานสองสองวันนั้นอะ ได้กี่โต๊ะลูกค้าเข้ามาเยอะไหม มันเพิ่งเปิด
พื้นฐานของที่ร้านอ่ะจริงๆลูกค้าเยอะค่ะ
อืม
แต่เนื่องด้วยที่แบบปิดไปนานมาก แล้วก็เพิ่งเปิดได้สองสามวันก็จะแบบค่อยๆทยอยกลับมาเรื่อยๆว่าอ่ะ
อืม
มาหลอกเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วอ่า
เงี้ยค่ะก็ก็ค่อยๆกลับมา
อืม
แต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อย
ไม่ร้อย
ใช่ยังไงก็ไม่ร้อยถึงจะการตลาดแบบหนักหน่วงแค่ไหนก็ยัง
มีโปรโมชั่นอะไรก็ ดูก็ยังไม่ค่อย
จริงๆโปรโมชั่นตอนเนี้ยทางร้านแบบให้หนักมากพี่เพราะว่าคือเราก็ใจเขาใจเราอะเรารู้ใช่
อ่าอ่าอ่าเราก็อยากดึงดูดลูกค้ามาอืม
ใช่ใช่เศรษฐกิจใคร เป็นยังไงคือเรารู้หมดเลยเราก็อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเปิดเหล้าฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นไปละไปเลยค่ะใช่
อืม อ่าอ่าใช่ อืม อืมอย่างวันนี้คนก็น้อยนะแล้วฝนตกด้วย
ใช่ค่ะเจอทุกรูปแบบ
วันศุกร์ด้วยฝนตก
มาให้เปิดช่วงแบบอืมฝนตกหน้าฝนอะไรอย่างนี้
มัน ใช่ เราก็ยังไม่รู้ว่าธุรกิจแบบเนี้ยที่เขาให้เปิดช่วงเนี้ยมันจะไปได้อีกกี่เดือน
ใช่เราไม่รู้
ไม่รู้ว่าโลกมันใช่มันจะกลับมา
เพราะว่าเราไม่รู้มันจะกลับมาอีกไหม
ใช่เดี๋ยวบอกว่าเปิดธุรกิจตอนกลางคืนแล้ว
ทำให้กลับมาอีกใช่
เนี่ยแพร่เชื้ออีกใช่เป็นเพราะธุรกิจพวกเหล่านี้
ใช่ค่ะ
เออมันก็เหมือนเป็นตาบาปแต่ว่าจริงๆอะที่ร้านนะที่เห็นนะเขาก็มีมาตรการนะเข้ามานะสวอปตรวจฉีดแอลกอฮอล์มี
ใช่ คือสังเกตง่ายๆว่าร้านเราจะเป็นแบบว่ามีโซน
อ่าใช่ใช่ข้างนอก
โอเพน ไม่ไม่อบอ้าวไม่แบบว่ามาจุกกันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
แล้วก็เขาก็เว้นห่างๆโต๊ะด้วยนะ
ใช่ค่ะก็โซน วี ไอ พี ก็มีใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็เว้นระยะตามนั้นเลยเด็กๆทุกคนก็คือตรวจสวอปกันทุกคน
ทุกวัน
ตรวจโควิดกันทุกวันค่ะ
ใช่ไหม
ส่งไลน์กลุ่มว่าอ้าวคนนี้ตรวจแล้วคนนี้ตรวจแล้วใครมาเข้าทำงานก็คือต้องตรวจ
อื ม คือเราอ่ะก็ต้องป้องกันตัวเราด้วยแล้วก็ลูก่ค้าด้วย
ใช ใช่เรา save ทั้งตัวเราแล้วก็
อ่า
save ทั้งตัวลูกค้าด้วย
แต่ว่าเราไม่รู้ลูกค้าไปมาจากตรงไหนบ้าง
ใช่ แต่ว่าหน้าร้านก็คือ
แต่มันก็มีตรวจใช่ไหม
มีให้ลูกค้าตรวจนะคะใช่ค่ะใช่ใช่มีผลคือ
อันนี้ก็ต้องอืม
คือทุกคนอ่ะต้องฉีดวัคซีนแล้วเริ่มฉีดวัคซีนแล้วแต่ถามว่าวัคซีนก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เนาะมันก็ต้องดูแลเรื่องอื่นด้วย
อืม ก็เป็น พี่ ปีที่แล้วฉีดเมื่อพี่ฉีดสิ้นเดือนธันวามกราเป็นละ
สามเข็ม
ใช่
เนาะ ก็ยังเป็นอยู่ก็ยังมีคนติดอยู่
<laughs> มัน ใช่
สามเข็มแล้วก็ยังติดอยู่ค่ะใช่ใช่
ก็ยังติดอยู่มันเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรก็ติดสักหน่อยก็ได้นะเพราะจะได้มีภูมิ
แต่ก็ขอให้แบบว่า ให้ขอขอให้เขาเป็นโรคที่เหมือนเป็นไข้ไปธรรมดาพอ
อ่าใช่เดี๋ยวมันจะเป็นโรคประจำท้องถิ่นเป็นปกติก็คือ
ใช่ คือถ้าเป็นแบบนั้นอะ
ถ้าเป็นแล้วอยู่บ้านกินยารักษาตัวเองได้แต่ว่าอาจจะเป็นอย่างนี้
อ่า ถ้าเป็นแบบนั้นอะไม่ได้ร้ายแรงมากเราก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราก็
ใช่ ก็ยังโอเคอยู่
ก็ไม่ได้ละคงจะไม่กลับมาร้ายแรงแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับโรคนี้ให้ได้น่าจะอีกยาวนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อย่าง พี อง พี อาร์ ที่เนี่ยยังเต็มเหมือนเดิมเยอะไหมแล้วรายได้เพราะพี่
คือ
ปกติ พี อาร์ เขาไม่มีเงินเดือนใช่ไหม
อ๋อร้านนี้มีการันตีให้ค่ะมีการันตีให้แล้วก็เด็กก็คือมีเกรด
อ๋อมีการันตีให้เลยใช่ไหม อื
ออกจะแบบว่า
ม
พริตตี้อะทุกคนพี่แต่ว่า
ช่วงอย่างช่วงอย่างเงี้ยทำยังไง
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยน้องๆยังยังไม่ค่อยกลับมา
อื
เพราะบางคนคือพี่หนูไม่มีรายได้เลยจากการที่แบบว่าหนูโดนโจมตี
ม อืมอืม
สถานการณ์โควิดโรคระบาดนู่นนี่นั่นพอเวลา เปิดปุ๊บดีขึ้นปุ๊บเขาก็จะไป
อืม
ไปหาที่ที่แบบ เงินเยอะกว่า
อ๋อที่เงินเยอะกว่า
ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตามใช่พี่แต่ถามว่าเราเพิ่งได้เปิดนะคะสามวันเราก็ต้องดูลาดราวก่อนว่าเอ้ยลูกน้องเราจะยังอยู่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
เด็กๆจะยังอยู่ไหมแต่ตอนเนี้ย ก็สามสิบสี่สิบคนก็ยังกลับมานะคะ
รายได้มันจะพอ cover ไหมกับลูกค้ากับรายได้ที่เขาจะต้องได้รับอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยเห็นมีอยู่สองสามโต๊ะนะ อันนี้คือตอนนี้ฝนตกอยู่แต่ถ้าไม่ตกอาจจะเยอะมากกว่านี้หรือเปล่า
อืม อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกลยุทธ์ของเด็กว่าจะแบบดึงดูดลูกค้าได้แค่ไหนบางทีเด็กบางคนเขามีพื้นฐานลูกค้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าคุณจะจนไปแล้วหรือยัง
อืม ก็นั่นน่ะสิมันก็ยากอยู่นะว่าเขาจะมีเงินมาแบบ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
ให้เหมือนเมื่อก่อนไหมเขาอาจจะโอเค
ใช่ค่ะ
มาดื่มแล้วก็นั่งฟังเพลง
อย่างลูกค้าน้องอย่างเงี้ย จากที่แบบมาฟังเพลงทุกวันมาแบบแจกติปแจกอะไรทุกวันอุ้ยพี่แบบช่วงนี้พี่แย่พี่ไม่ไหวแบบ
อืม เออใช่เขาก็ไม่ไหว
ธุรกิจพี่
อืม
แย่ไปเลยปิดตัวไปเลยอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะพี่ก็มีจากคนรวยกลายเป็นคนจนก็มี
ปิดตัวใช่ มันก็ต้องพยายามอยู่กันให้ได้อะเนาะ
ต้องอยู่ให้ได้
ร้านนี้เปิดเวลาไหนยังไงบ้างส่วนใหญ่สไตล์ร้านเป็นแบบไหน
ช่วงนี้ก็คือ ช่วงนี้สตาร์ทเลยประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่ามีทั้งดนตรีสดให้ฟังแล้วก็ช่วงสี่ทุ่มครึ่งก็จะมี
สองทุ่ม ค่ะ
band ค่ะเต็มวง
อ๋อเต็มวง
ถึงประมาณเที่ยงคืนเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลยังให้
เที่ยงคืน ให้ประมาณนี้
ได้แค่ประมาณเที่ยงคืนตีเอ่อประมาณห้าทุ่มก็ตำรวจเข้าร้านแล้วใช่เช็คแล้วอะไรแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านมาร็อกค่ะเกษตรนวมินทร์นะคะตมที่สองหนึ่งสามนะคะ
ก็ อืม
เส้นก่อนตลาดหัวมุมถึงก่อนตลาดหัวมุมนะคะง่ายๆเลยขับมาง่ายๆแล้วก็หน้าร้าน
ใช่ อืม จะมีไฟไฟเห็นง่าย
สังเกตง่ายใช่หน้าร้านสังเกตสังเกตง่ายค่ะ
ใช่อยู่ติดถนน
อยู่ติดถนนด้วยแล้วก็มีที่จอดรถ
ใช่
สะดวกสบายนะคะอ่าฝากด้วยนะคะ
หาง่ายยังไงก็มากันเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ